สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ของเราเนี่ยเองนั่นก็คือนี่ครับ SKECHERS Max Cushion Elite 2.0 นะครับผม ตอนนี้ SKECHERS นะครับมีโปรโมชั่นลด 50% นะครับซึ่งทาง SKECHERS เนี่ยจะลด 50% แค่ปีละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมได้มาในราคา 1,800 บาทนะครับผมซึ่งคุ้มมากๆนะครับผมยังไงรีบไปจับจองก่อนที่ไซส์ของท่านจะหมดนะครับผมให้ดูดีไซน์ครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เป็นตัว Slip In นะฮะที่คุณจะสามารถสไลด์เท้าไปได้เลยนะครับผมสวมใส่ง่ายใส่สบายตอบโจทย์นะครับวิ่งเดินชิลๆออกกำลังกายในวันเบาๆนะครับยังไม่เคยไปลองแบบระยะ10โลเดี๋ยวให้ไปลองแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับแต่นะตอนนี้ความรู้สึกแรกนะฮะ5โล7โลนะผมว่าโหชอบเลยนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีมากดีไซน์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะตอนแรกจะยึดติดกับว่าเฮ้ย SKECHERS แบบมันไม่เท่อะมันไม่ซิ่งสีสันมันไม่อะไรนะฮะอันนี้ก็ลองเปิดใจนะครับเลือกสีขาวจั๊วมาเลยนี่ไงสวยงามเนาะดีไซน์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเหมือนรองเท้าแบบ 6,000 7,000 อยู่นะแต่ได้มาในราคา 1,800 บาทยังไงรีบไปจับจองนะครับผม1ปีมีครั้งเดียวครับกับ SKECHERS 50% นะครับผม สวยงามครับชอบเลย